เกมแนวสไตล์ Anime กันบ้างนะครับสำหรับเกมแนวสไตล์ Anime ที่สามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมกับเพื่อนด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้จะรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมมากถึง 10 เกม แล้วก็จะมีเกมน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะครับมีทั้งเกมเก่าแล้วก็เกมใหม่ผสมปนเปกันไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย Dawnlands นะครับสำหรับตัว Dawnlands นะครับจะเป็นเกมแนว Survival RPG แล้วก็ Open World เข้าไปด้วยคือผสมเยอะมากๆในตัวเกมนี้นะครับตัวเกมนี้จะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเราเนี่ยสามารถครับของสร้างบ้านเปิดเสาล่าสัตว์ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็ดำรงชีวิตอยู่ภายในเกมนั้นให้ได้ยาวๆนะครับเนาะตัวเกมก็จะมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็สามารถเดินหน้าทำ quest ไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามเลยทีเดียวมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับเพราะว่ากินสเปคโคตรๆนะฮะสำหรับเกมนี้เนาะ ภาพในการเล่นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองใครที่ต้องการก็ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมที่อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Slam Dunk Mobile นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ยังเปิดตัวให้ผู้เล่นกันอยู่นะครับเกมที่ทำจาก Anime Slam Dunk เลยนะครับแล้วก็จะมีโหมดต่างๆให้เราไปเลือกเล่นทั้งโหมดที่เป็นโหมดเนื้อเรื่องโหมดเล่นกับผู้เล่นเป็น1 vs 1 3 vs 3แล้วก็5 vs 5ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะอิงตาม Anime เกือบทั้งหมดเลยนะครับมีการเปิดกาชาแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของตัวละครต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีท่วงท่าทำให้ตายต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับเราก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้อยู่ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่ทำจาก Anime ชื่อดังอย่างกัปตันซึบาสะ นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่ากัปตันซึบาสะ ACE นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอยู่ในธีม Anime กัปตันซึบาสะเลยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะอิงตาม Anime เกือบทั้งหมดทั้งตัวละครทั้งการเล่นก็อิงตามทั้งหมดแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นกับผู้เล่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมดต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะมีทั้งเป็นโหมดที่แบบเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็สามารถไปเปิดกาชา เอาตัวละครต่างมาเป็นตัวละครของเราก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมก็จะมีระบบการจัดทีมระบบการอัปเกรดตัวของนักเตะของเราให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้เพราะตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการกันแล้วนั่นเองนะเกมที่มีชื่อว่า Ni no Kuni ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกเลยว่ากราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากมายเพราะว่ามันจะใช้ตัวของ Unreal Engine ในการเล่นเลยนะครับคือแบบภาพอลังการงานสร้างมากๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นอยู่ 5 ตัวละครแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถเลือกเพศได้มันจะ fix เลยให้เราเลือกเล่นแต่ว่าตัวเกมจะสามารถแต่งหน้าแต่งชุดตัวละครได้นะครับแล้วก็แต่ละสายตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับภาพมวลในการเล่นเกมนี้นะครับสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลยภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆเกมนะครับมีระบบ auto มีระบบอัปเกรดหรือว่ามีระบบ skill ต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสนุกเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เกมนี้มีให้โหลดใน store ไทยแล้วก็รีบไปโหลดรีบไปเล่นกันได้นะครับผมมาอยู่สำหรับเกมแนว RPG ผสมแนว Action กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Snowbreak นะครับสำหรับเกม Snowbreak นะครับจะเป็นเกมแนวยิง ที่จะต่อสู้กับตัวของฝั่งศัตรูที่เป็นแนวไซไฟหน่อยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะกินสเปคมากเพราะทำมาจาก Unreal Engine 4 เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมสามารถเล่นกับเพื่อนได้ตัวเกมมีระบบกาชาปองตัวเกมมีการจัดทีมตัวละครได้มากถึง3ตัวละครเลยนะครับตัวเกมก็จะมีโหมดต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับก็จะมีโหมดที่เป็นโหมดเล่นกับบอทนะครับเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆว่าโหมดต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับกราฟิกก็ถือว่าสวยงามมากๆภาพในการเล่นก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับแล้วก็รูปแบบเกมนะครับจะเป็นเกมแนวยิงตัวของศัตรูไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการแพ้ทางของศัตรูด้วยนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้อย่างเกมที่มีชื่อว่า Genshin Impact นะสำหรับตัวเกมจะเป็นเกม MMORPG นั่นแหละที่เราเนี่ยจะได้ไปตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ map ภายในตัวเกมค่อนข้างจะใหญ่มากๆตัวละครต่างๆเราสามารถจัดทีมตัวละครเพื่อไปเล่นได้มากถึง4ตัวละครเลยนะครับแล้วก็ตัวของเกมก็จะมีระบบเยอะแยะมากมายให้เราได้ไปเลือกเล่นกันเล่นเนื้อเรื่องเล่นตามล่าบอสก็มีหรือว่าเล่นตาม quest ก็มีเหมือนกันมีระบบการอัปเกรดมีระบบกาชาปองแล้วก็จะมีระบบต่างๆอีกมากมายตัวเกมยังสามารถเลือกเล่นกับเพื่อนได้ด้วยแต่ว่าตัวเกมเนี่ยต้องเล่นผ่าน chapter ไปพร้อมๆกันถึงจะเล่นกับเพื่อนได้นะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะที่มีชื่อว่า Tower of Fantasy นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่เปิดให้บริการทั้งมือถือแล้วก็ฝั่ง PC ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม RPG ที่อยู่ในธีมแนวไซไฟหน่อย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับหรือก็ตัวเกมก็ยังมีโหมดอื่นนอกเหนือจากเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยเพราะว่าตัวเกมมันตกแต่งได้ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดค่อนข้างจะมากเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเลือกไอเทมหรือว่าสวมใส่ไอเทมได้มากถึง 3 ชนิด แล้วก็แต่ละชนิดก็จะมีธาตุแตกต่างกันไป แล้วก็จะมีการแพ้ธาตุของเกมนี้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะมีระบบธาตุที่จะเข้ามาก็เช่นพวกระบบธาตุจะเป็นไฟน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้านะครับที่จะมีการแพ้ทางกัน แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเลือกเล่นว่าจะเอาธาตุแนวสไตล์แนวไหน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบการสุ่มกาชาปองด้วยนะเพื่อจะได้ไอเทมต่างๆมาสวมใส่ให้แก่ตัวละครแล้วก็มีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้แล้วก็ภาพเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพมองสไตล์บุคคลที่ 3 แล้วก็ภาพมันจะออกแนวสไตล์ Anime นะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับ ก็จะมีชื่อว่า One Piece Bounty Rush นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยจะเป็นเกมแนวแอคชั่นต่อสู้ดวลกันนะครับ แล้วก็ชิงสมบัติกันนะครับ ภายในเกมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะรับรองคนได้4 vs 4 ต่อห้องเลยนะครับคือแบบเล่นกันตะลุยบอลกันค่อนข้างจะมันมากๆ แล้วก็ภายในเกมจะมีตัวละครเยอะแยะมากมาย อัปเดตใหม่ทุกปีเนาะก็มีตัวละครใหม่ๆให้เราเนี่ยได้ไปสุ่มกาชากันค่อนข้างดีเยอะอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีสายต่างๆ ให้เราไปเลือกเล่นกันตัวในวันพีซทั้งหมดเลยนะครับแต่ละตัวก็มีพวก skill แตกต่างกันไปแล้วก็ความโหดแตกต่างกันไปด้วย มีระบบการอัปเกรดตัวละครนะครับภาพกราฟิกค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ มือถือสเปคต่ำก็อาจจะ lag นะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่3สำหรับใครอยากเล่นไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ทำจาก Anime ชื่อดังอย่าง Bleach Brave Soul เลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่ เอาตัวละครในการ์ตูนบลีชเนี่ยมาใส่ในเกมเกือบทั้งหมด แล้วก็เนื้อเรื่องเกือบ 100% ที่เอามาใส่ในเกมนี้ ก็คือเกมจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยเราก็จะได้เห็นตัวละครที่คุยกันมี cutscene ด้วยเหมือนกัน แล้วก็การต่อสู้กับตัวของปีศาจด้วยเหมือนกันนะ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีพวก skin ให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับ แต่ว่า skin ก็จะเป็นตัวละครเปิดได้จากกาชาปองด้วย แล้วก็รูปแบบการเล่นค่อนข้างจะมีความง่ายมากๆ บางทีง่ายก็ง่ายมากจนน่าเบื่อไปเลยนะ <laughs> แต่ว่าตัวเกมก็ยังมีความน่าเล่นภายในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบตัวละครก็จะเป็นแนวจิบิหน่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ใครที่เบื่อสำหรับโหมดเนื้อเรื่องก็ยังมีโหมด PVP เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับ ก็สามารถจัดทีมตัวละครแล้วก็ลงไปต่อสู้กันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ ที่อยู่ในเครือโปเกมอนกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าโปเกมอน Unite นะครับสำหรับเกมโปเกมอน Unite เนี่ยจะรวบรวมเหล่าตัวของโปเกมอนนะครับมาลงสู่ในเกมสไตล์ MOBA ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะรวบรวมเหล่าโปเกมอนต่างๆ ที่จะมีความนิยมก็อย่างเช่นปิกาจูหรือว่าพวกตัวอื่นที่จะอยู่ในโปเกมอนเกือบทั้งหมด แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็จบไวมากๆ เพราะว่าตัวเกมออกแบบให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายเพิ่มมากขึ้น ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยนำลูกบอลนะครับไปใส่ห่วงให้ได้ตามที่เขากำหนดนั่นเองนะครับถึงจะชนะเกมนี้ไปนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลิน แล้วก็จะมีความสวยงาม มีความน่ารักด้วยเหมือนกัน ใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะโอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ 10 เกมแนว Anime ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม